Hi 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 ทุกคนกลับมาพบกับ Miss P อีกแล้วนะคะ ในช่วงของ Miss P Rookie Try to Makeup ค่ะ วันนี้ก็มีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับ makeup มารีวิวอีกเช่นเคยนะคะ มาดูกันค่ะว่าวันนี้ Miss P นำ makeup ตัวไหนมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ คือเมื่อวานนี้นะคะ Miss P ได้นัดเพื่อนไปสำเพ็งค่ะ เราก็ไปหาซื้อ prop แล้วก็ซื้อ makeup นะคะ ที่แบบว่าราคาเบาๆไม่รุนแรงอะไรอย่างนี้นะคะ สบายกระเป๋าแต่ได้เยอะนะคะ แต่ได้ของหลายชิ้นนะคะ เมื่อวานนี้ก็ค่อนข้างที่จะได้มาเยอะเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวมิสซีเอาให้ดูเลยนะคะ คือเมื่อวานเนี่ยมิสซี่ก็ไปช็อปที่ร้านนี้มานะคะร้าน LK นะคะ จะอยู่ตรงแยกราชวงศ์หรือเปล่านะคะ ถ้ามิสซี่จำไม่ผิดนะเนี่ยมิสซี่ก็ได้มาทั้งถุงเลยนะคะ ก็มีหลายอย่าง แต่วันนี้นะคะมิสพีก็จะมารีวิวอะไรรู้ไหมคะ วันนี้มิสพีจะมารีวิวสิ่งนี้ค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ ดูสิคะวันนี้มิสพีลง makeup มาพร้อมมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตาเป็นคิ้วนะคะ เป็นแก้มเป็นผิวอะไรเงี้ยคือลงมาเรียบร้อยแล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่ขาดไปรู้ไหมคะ คืออะไรคะ มันก็คือสิ่งนี้แหละค่ะ ปากค่ะคุณดูสีปากมิสพีสิคะ คือบางเบามากยังไม่มีสีลิป ดังนั้นวันนี้มิสพีก็เลยหยิบตัวนี้มารีวิวเพราะว่าอะไร นางมีความน่ารักมุ้งมิงแล้วที่สำคัญค่ะ ที่ร้านที่มิสพีไปซื้อมานะคะ ราคานางเซลล์แล้วลดถูกมากนะคะ แล้วแพ็กเกจนางคือมีความรู้สึกแบบเห็นแล้วมีความเจ้าหญิงหวานหวานแววแววมากก็เลยแบบจัดซะหน่อย แต่คือด้วยความที่จริงๆสีเขาก็มีเยอะแหละนะคะ แต่สีเขาเหลือน้อยนะคะมิสซีก็เลยได้มาแค่นี้3สีคุณเนี่ยนะคะ วันนี้มิสซีก็เลยจะเอาเจ้า3ตัวเนี้ยมารีวิวดูสิคะว่าสีปากสีไหนที่จะทำให้มิสซีรอดนะคะวันนี้นะคะ เรามาดูกันค่ะว่ามิสซีได้สีไหนมาบ้างนะคะมิสซีได้เบอร์ 07 นะคะตัวนี้นะคะ แล้วก็ได้เบอร์ 08 มานะคะ และอีก1เบอร์ค่ะก็จะเป็นเบอร์ 10 นะคะก็คือได้มา3เบอร์ เพราะว่าเขาเหลืออยู่แค่นี้จริงๆก็อยากได้มากกว่านี้นะ แต่อ่ะมันเหลืออยู่แค่3อันนะก็เลยแบบเอาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วที่สำคัญค่ะ ราคานางถูกมากคือเขาคงเอามาเซลล์เนาะเพราะว่ามันเหลืออยู่3สีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันละ 19 บาทคุณเป็นลิปสติกอันละ 19 บาทนะคะ จะเป็นแบรนด์ของ odbo Love Sweet Lipstick นะคะKiss นะคะรุ่นนี้เลยนะคะ เป็น Love Sweet Lipstick นะคะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าสีหมายเลข 7 เลข 8 แล้วก็เลข 10 เนี่ย สีเป็นโทนไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวมิซีจะสวอชที่แขนให้ดูนะคะ มาดูตัวแพ็กเกจนางก่อนคุณดูสิคะคุ ณฉันบอกเลยอ่ะฉันเห็นแล้วแบบกรี๊ดมากอ่ะนางมีความน่ารักอ่ะมีความหวานและดูความแบบดูจะพรีเมียมก็พรีเมียมนะคุณดูสิแบบเลิศหรูมากอ่ะคือนางมีอะไรห้อยมุงมิงมุงมิงด้วยเนี่ยเป็นพู่กันเอาไว้เขียนปากคุณนะคะดีงามมากอ่ะน่ารักอ่ะเดี๋ยวเราจะมา swatch สีกันนะคะที่ Miss P มีได้มา3สีนี้เดี๋ยวเราจะมา swatch สีตัวพวกนี้กันนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะคือ packaging นางน่ารักมากอ่ะฉันเห็นแล้วแบบโอ้ยกรี๊ดมากคือถ้ามันมีครบทุกสีเนี่ยสปาดมาให้หมดเลยนะคะเห็นแล้วแพ็กเกจคือนางแบบเฮ้ยฟรุ้งฟริ้งมุงมิงอะมีความแบบเจ้าหญิงเบาๆนะคะแต่สียังไม่รู้ว่าเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเดี๋ยวดูเบอร์7ก่อนนะคะนี่คุณ สีเบอร์7น่ารักอ่ะเห็นแล้ว love เลยดูสิคุณสีจะเป็นโทนประมาณนี้นะคะ สีหวานแหววมากสีน่ารักอ่ะสีดูดีสีไม่ขี้เหร่เลยนะคุณสีเบอร์เนี้ยเบอร์7นะคะมาดูเบอร์ต่อไปค่ะอันนี้เบอร์8ค่ะคุณ ปากไม่แดงไม่มีแรงเดินจริงๆค่ะคุณดูสิ นะคะ เลิศมาก แพ็กเกจเขามีน้ำหนักนะไม่ได้เบาแบบกล่องกล่องแกงเท่าไหร่นะคุณก็ดูมีราคาอันนี้จะเป็นเบอร์10นะคุณก็จะเป็นสีแบบกุหลาบเข้มๆนิดนึงอะนะแบบออกอมน้ำตาลนิดนึงนะแบบ สีใช้ได้อยู่เดี๋ยวเรามา swatch ทุกสีดูแล้วกันเนาะคะเดี๋ยว Miss P จะ swatch สีหมายเลข7ให้ดูก่อนนะคะ swatch ตรงนี้เลยละกันจะได้เห็นชัดๆนี่ค่ะเห็นไหมเอ่ย นี่อันนี้จะเป็นเบอร์7นะคะคุณ สีก็จะออกเป็นแบบแดงแต่ว่าจะอมส้มๆนิดนึงนะพอทาออกมามันจะมีส้มๆอิดๆนิดนึงนะคะอันนี้จะเป็นหมายเลข7นะคะ ถือว่าสีสวยนะคะแล้วก็จะเป็นเนื้อแบบเนื้อ matte นะคะจะไม่ได้แบบเป็นเนื้อเงานะคะมาดูเบอร์8ค่ะคุณ สีมันจะค่อนข้างนี่นิดนึง เบอร์8ก็จะดูเป็นคือเหมือนดูเข้มขึ้นมานิดนึงแต่ก็ไม่ถึงกับแดงแจ๋นะคะก็จะมีความอมส้มเหมือนกันแต่ว่าตัวสีหมายเลข7เนี่ยจะอ่อนกว่านะคะแต่ส่วนเบอร์8เนี่ยจะมีความเข้มขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะแต่ว่าจะเป็นเข้มไปทางอมแดงๆนิดนึงแต่ว่าก็ยังมีความเป็นส้มๆอยู่บ้างแต่อันนี้จะพอเห็นได้เลยค่ะว่ามีความส้มๆมากกว่าหมายเลข8นะคะเรามาดูหมายเลข10อันสุดท้ายที่เราได้มานะคะมาดูกันค่ะว่าสีมันจะเป็นอย่างไรนะคะ สีหมายเลข8นะคะถ้าตรงที่กล้องก็จะแบบว่ามันจะดูอ่อนนิดนึงแต่ว่าตรงนี้นะคะคือแบบดูเข้มเลยนะคะจะดูมีความเป็นแดงที่สุดละนะคะหมายเลข10นะแต่วันนี้เราจะมาทาสีอะไรดีคะ ถ้าให้ Miss P เลือกนะ Miss P ขอเลือกเป็นสีนี้แล้วกันเนาะมีความรู้สึกว่ามันน่าจะเข้ามากกว่านะคะเดี๋ยวขอลงปากนิดนึงนะว่าวันนี้ถ้าฉันลงสีนี้แล้วจะพุ่งมากน้อยแค่ไหนนะ ก็โอเคอยู่นะคะคุณแต่สีมันจะดูมีความรู้สึกว่า ปากจะมีความแบบ มีความน่าจูบมากนะคะแต่ว่าทำให้การ makeup ของมิสซีดูอ่อนไปเลยด้วยความที่สีมันดูเด่นกว่านะคะมีความรู้สึกนะแต่สีสวยนะเบอร์10สีสวยคือถ้าให้เลือกนะก็คือสีเบอร์10เนี่ยสีสวยสุดแล้วแต่ว่าเบอร์เนี้ยมันดูแบบอ่อนไปนิดนึงนะ2เบอร์เนี้ยอ่อนถ้าเป็นเบอร์8กับเบอร์7สีมันจะอ่อนไปนะแต่ว่าเบอร์เป็นเบอร์10เนี่ยคือว่าโอเคเลยแต่ว่ามิสซีต้องแต่งหน้าให้ดูเข้มกว่านี้นิดนึงมันจะได้ดูแบบว่าดูแบบเปรี้ยวๆนิดนึงแล้วตาต้องคมกว่านี้นะมีความรู้สึกว่าเบาไปเลยนะคะถามว่าทั้งหมดเนี้ยชอบสีไหนมากสุดมิสซีบอกเลยค่ะว่ามิสซีชอบหมายเลข10มากสุดนะคะถ้าใครสนใจก็ลองไปหาดูได้นะของ odbo มีความน่ารักมากๆเลยคุณเนี่ยนะคะวันนี้มิสซีแต่งหน้ามาเรียบร้อยเพื่อที่จะให้มันคลิปไม่นานมากนะคะถ้าขืนมาแต่งหน้าด้วยมาลงลิปด้วยเนี่ยอาจจะเป็นครึ่งชั่วโมงได้นะก็เลยแบบว่าแต่งหน้ามาก่อนดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวเรามาลงลิปสติกแล้วก็มา swatch สีให้กับทุกคนได้ดูแต่ถ้ามิสซีได้มีโอกาสไปเจอสีอื่นของรุ่นนี้นะถ้าเจออีกมิสซีอาจจะปาดมาแล้วเอามารีวิวอีกทีนึงนะแต่คุณแพ็กเกจน่ารักมากอ่ะมีความมุ้งมิงมากอ่ะมีความแบบหวานมากอ่ะชอบตรงที่มันเป็นลายฉลุเป็นรูปหัวใจแล้วแบบมันดูมีความแบบหรูหราแล้วมีความเป็นเงินเป็นเงาเงาเนี้ยคือเก๋มากอ่ะคุณชอบนะคะสำหรับลิปตัวนี้นะ Miss P ให้ในความดีงามของนางในเรื่องของแพ็กเกจนะคะคือให้ในเรื่องของแพ็กเกจเต็ม10นะส่วนในเรื่องของเนื้อลิปนะมีความรู้สึกว่าคือนางยังมีความหนืดๆในการลงนะคือต้องใช้ปาดหลายๆรอบกว่าจะได้แบบติดนะคะมันถึงกับแบบเนื้อมันยังไม่ smooth พอนะก็ถือว่าทำได้ดีนะคะก็ให้ไป9ละกันเนาะในเรื่องของ texture นะส่วนอื่นๆก็ไม่มีอะไรแล้วแต่คือด้วยความที่ได้สีมาน้อยเนาะชอบจริงๆกับแพ็กเกจนางมีความมุ้งมิงฟุ้งฟริงนะแล้วเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวมิสซีจะลองแต่งแล้วมาใช้ตัวเนี้ยในการลงสีปากดูซิว่านางจะโอเคไหมนะคะแต่สำหรับเจ้าลิปตัวนี้นะคะบอกเลยค่ะว่าดีงามมากๆราคาก็คูณ19 บาทนะคะคือมิสซีซื้อร้านส่งไงก็เลยได้ถูกไงก็เลยแบบโอ๊ย19 บาทคุณซื้อแบบขำๆอ่ะเอาเก็บไว้ทาเล่นๆยังไม่อายเลยเหลือเอามาแต่งเป็นแต่งแก้มหรือแต่งตายังได้เลยเอาแบบลงเบาๆแล้วมาเกลี่ยอะไรเงี้ยมันก็สามารถที่จะแต่งหน้าได้เหมือนกันกับเครื่องสำอางราคาถูกอะคุณมันทำให้เราเวลาเราใช้แล้วแบบไม่ค่อยเสียดายตังค์เท่าไหร่เนาะก็แบบประมาณนี้นะคะเดี๋ยวถ้าใครสนใจเจ้าลิปตัวนี้นะคะเดี๋ยวมิสซีทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนี้นะคะก็ลองไปตามกันดูนะถ้าใครอยากลองนะบอกเลยค่ะว่าดีงามมากๆกับแพ็กเกจนางสวยอะพกติดกระเป๋าขึ้นมาหยิบขึ้นมาแล้วแบบ เอามาถ่ายเป็น prop ถ่ายรูปก็ดูเก๋ดูสวยงามไม่แพ้เลยดูแบบดู high-end ขึ้นมาทันทีนะถ้าไม่บอกใครเนี่ยก็ไม่มีใครเชื่อนะคะราคา19 บาทคุณ ดีงามมากๆอ่ะโอ้เลิศนะคะกับลิปสติกของ odbo ตัวนี้ที่เป็นรุ่นของ Love Sweet Lipstick นะคะ รุ่นนี้นะดีงามค่ะสำหรับลิปสติกราคาเบาๆนะคะ เอาละค่ะ เป็นไงกันบ้างคะกับลิปสติกรุ่นนี้ ถ้าสนใจก็ลองไปหาดูกันได้นะ มิสซีไม่ได้อะไรกับทางแบรนด์เขาหรอกแต่เราชอบ packaging เขาจริงๆนะน่ารักอ่ะแล้วก็ลงสีก็โอเคเลยนะคะ ก็มีความแบบ มีความปากน่าจูบมากๆเลยนะคะใครเขาก็พูดเลยว่าจะถูกจะแพงต้องแดงเอาไว้ก่อนนะคะวันนี้มิสซีก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Miss P ด้วย พบกันคราวหน้าค่ะ มาดูกันว่า Miss P จะนำผลิตภัณฑ์ตัวไหนมารีวิวอีก รับรองค่ะคุณยังมีอีกหลายตัวที่ Miss P จะเอามารีวิวให้คุณได้ดู เพราะว่าไปเหมามาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะแยกเป็น part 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 ไปเพราะว่าถ้าเอามารวมทีเดียวเนี่ยเดี๋ยวมันจะนานนะคะ เดี๋ยวคุณผู้ชมจะเบื่อกันเสียก่อน วันนี้มิสซีก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ bye